สวัสดีครับ อ่ะ ก็มาอธิบายนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะฮะ อ่ะ แบตเตอรี่แท้นะครับของเรานะฮะ อ่ะ สินค้านะครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับในวันนี้นะครับ เท่ากับที่ผมแจ้งไปในส่วน อ่า แบตเตอรี่แท้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ขึ้นเหมือนศูนย์โดยตรงนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะครับ อ่ะ นี่คือตัวแบรนด์แบตเตอรี่ของเรานะครับ จะเป็นแบรนด์นี้นะครับ อ่ะ ตัวสวยๆนะครับ โลโก้สวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะ packaging นะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้คือ packaging ของเรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ แกะแบตเตอรี่นะครับ ออกมานะครับ อันนี้ถ้าท่านจะลองนะครับ ถ้าท่านจะลองก็ให้ทำการนะครับ อ่า ทำการตัดด้านข้างนะครับ ทำการตัดด้านข้างนะครับ ตัดตรง อ่า เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวผมตัดให้ดู ทำการตัดนะฮะ ตัดชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อทำการลองนะฮะ ตัดพลาสติกตัวนี้ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พลาสติกด้านบนก็ตัดออกด้วยก็ได้นะครับ หรือ จะดึงออกเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ ใส่เข้าไปที่เครื่องนะครับ ใส่เข้าไปที่เครื่องนะครับ จากนั้นนะครับทำการเปิดเครื่องครับ อ่ะ โอเคนะครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมาให้เราทำการนะครับ connect Wi-Fi นะครับ ให้เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ connect Wi-Fi ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ทำการ connect ให้เรียบร้อย นะครับ จากนั้นเข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับ อ่ะ เมนูตั้งค่าตรงนี้นะฮะ อ่ะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้นะครับจะยังไม่มีการแจ้งเตือนจากตัวแบตเตอรี่รอตัวเครื่องทำการ แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ หรือบางเครื่องนะครับ อาจจะไม่แจ้งเตือนขึ้นมาตรงหน้านี้นะครับ อ่ะ ไม่แจ้งเตือนนะครับ อ่า เบื้องต้นนะครับ เราต้องทำการอัปเดตให้เครื่องนั้นเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะฮะ อย่างเครื่องนี้อัปเดตแล้วเป็น iOS ล่าสุดนะ ผมทำวิดีโอคือ iOS สิบแปดจุดหกจุดสอง นะครับ นะครับ เท่าที่ว่าผมทำวิดีโอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่า อ่าแบตเตอรี่เนี่ยครับเรายังไม่ได้เข้าโหมดซ่อมแซมเนี่ยก็ยังเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ เข้าไปที่ทั่วไป เกี่ยวกับ ชิ้นส่วนและบริการนะครับ เลือกเข้าไป เห็นไหมฮะจะมีคำสั่ง เริ่มทำงานใหม่ และสิ้นสุดการซ่อมแซมนะครับ อ่ะอันนี้คือตัวเครื่องบอร์ดเป็นการบอร์ดทดลองให้เราดูแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับอ่ะ ทำการเริ่มทดลองไปเลยครับ กดไปตรงนี้ช้าเร็วจะอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของท่านนะครับช้าเร็วนะครับถ้าโหมดนี้ไม่ทำงานนะครับกดแล้วขึ้น มีการขึ้นเครือข่าย Error ต่างๆนะครับ ก็ให้ท่านทำการกดปุ่ม volume นะครับเพิ่มเสียงและลดเสียงเพื่อทำการเข้าทางลัดนะครับ เข้าโหมดซ่อมแซมทางลัดนั่นเองนะครับ อ่ะโหมดนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับแล้วแต่อินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วเครื่องก็จะดับไปเลยทันทีนะณทันทีนะตอนนั้นเลยนะครับ อ่ะวันนี้อาจจะฝนตกนิดนึงนะฮะหน้าผมทำวิดีโอนะฮะอาจจะช้านิดนึงนะ อ่ะดับไปแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่ง อ่ะโอเคนะครับตัวเครื่องมาเรียบร้อยนะครับก็ มาถึงหน้านี้ให้กดดำเนินการต่อไปนะครับรอ Wi-Fi สักครู่นะฮะ ดำเนินการต่อไปครับ ยอมรับครับ รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ ช้าเร็วอยู่ที่ความจำเครื่องของท่านแล้วก็ Wi-Fi นะครับ ช้าเร็วตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ชิ้นส่วนนี้จะขึ้นเป็นชิ้นส่วนแท้จาก Apple นะครับ ดำเนินการต่อไปครับ เริ่มใหม่ครับ อ่ะโอเค มาเรียบร้อยนะครับ รอสักครู่แล้วก็ปัดขึ้นไปนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการไปที่แบตเตอรี่นะฮะ เราไปดูนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่สามารถตรวจสอบหรือยืนยันแบตเตอรี่ได้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขากำลังยืนยันแบตเตอรี่อยู่นะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ช้าเร็วอยู่ที่เครื่องนะครับอ่ะโอเคนะครับ มาแล้วนะครับ อ่ะเราย้อนกลับไปดูเมื่อกี้เรายืนยันแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ อ่ะ ที่ทั่วไป เกี่ยวกับ อ่าเนื่องจากมีการซ่อมแซมหลายจุดนะฮะ ให้เรากดเริ่มใหม่ ตัวเครื่องก็จะดับไปนะครับ ปิดปิดสวิตช์นั่นน่ะ ปิดสวิตช์คอมน่ะ อ่ะเริ่มการซ่อมแซมนะครับ ดำเนินการต่อครับ ยอมรับครับ จากนั้นกดดำเนินการต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับอ่ะเลื่อนมานะครับ